สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะรายงานตัว YouTube นะคะพ่อพ่อแม่แม่ F C น้องหลาทุกท่านเด้อค่ะนะคะ ที่อยู่ในตรงนี้นะคะอ่านะคะ ตอนนี้นะคะ F C น้องหลานะคะให้ความสนใจน้องหลาที่สุดเลยนะคะ เบิงเบิงตรงนี้กันแล้วกันนะคะ เบิงกับที่ว่าอ่าตอนที่ว่าตอนอ่าตื้อบัตรตื้อปีกันเด้อค่ะนะคะมื้อนี้ปาทาวรกะไลกะตวยกันพวกเขาก็ตวยกันอีกได้ตั้งหลายใบตอนนี้นะคะน่าจะได้เหลืออีกที่ร้อยกว่าใบ คิดว่า <coughs> ที่ร้อยกว่าใบนี่ค่ะบ่บ่บ่หลายเท่าใดเด้อค่ะนะคะเหลืออีกหกมือห้ามือหกมือแล้วที่นี่คิดว่าอีกห้ามือหกมือเนี่ยตัวปิดแน่นอน <coughs> พละพละสองพันใบแน่นอนนะคะ F C นะคะ ผู้ใดตอนนี้นะคะ <coughs> เสียงแหบเนาะ ผู้ใดตอนนี้นะคะ ที่ว่าคิดจะทำร้ายนะคะ จะทำร้ายนะคะ ว่าแบบบางคนก็เว้ามาบอกว่าบ่สำเร็จนะคะ อี พี นี้ก็บ่สำเร็จเขาวางตีเนาะเขาเว้ามาเขาเว้ามานะคะ ที่ว่าพี่พลอยได้ยินมานี่ก็คือว่า พี่พลอยก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ บางช่องก็เป็นคนที่ว่าอ่าต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศนะเว้าแน่นอนว่าบ่สำเร็จนะคะเฮ็ดหยังบ่สำเร็จไม่ภารกิจบ่หลอกลวงว่าแต่เด็กเพิ่นเว้าคำนี้เนาะ คุณจะคิดอย่างไรก็ตามแต่นะคะ พวกเขาคนไทยยังมุ่งไปที่น้องลา <coughs> พี่พ้อยกับว่าเข้าใจกัน คุณก็อยู่อยู่ประเทศเดียวกับน้องลานี่แหละ คุณก็อยู่ประเทศเดียวกับน้องลา คุณคือบ่ฮักกันข่อยก็ยังเข้าใจบ่เข้าใจคือกัน คุณคือบ่ฮักคนแบบประเทศเจ้า แบบประเทศเจ้า แล้วพวกข่อยเป็นคนไทยมันคือฮักน้องลาบ่เข้าใจคือกันก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ พวกพวกคุณบ่เคยคิดว่าแบบน้องลาเนี่ยเป็นเป็นคนประเทศเดียวกันเลย คุณมีจะทำร้ายข่อยบ่เข้าใจคือกัน คุณมีจะทำร้ายน้องลาคิดจะทำร้ายน้องลา ขนาดอยู่คุณอยู่ประเทศเดียวกันแท้ๆอันนี้นี่ยินมาก็หูเด้อค่ะนะคะ เออว่าน้องหลาสารพัดนะบางคนเท่านั้นเด้อค่ะ บางคนบ่จะบ่ใจว่าบ่แม่นว่าทุกคนเด้อค่ะนะคะ คุณคิดจะทำร้ายน้องหลาอย่างเดียวเลยนะคะ แต่บ่สำเร็จหรอก ขนาดพวกเขาเป็นคนไทยเด้ F C น้องหลานะคะตัวกันซื้อบัตรซื้อปีนะตอนนี้นะคะ F C น้องหลานะคะตัวกันซื้อบัตรซื้อปีตอนนี้ ได้เหลืออีกสี่ร้อยกว่าๆก็ครบสองพันนะคะ พวกเขาเป็นคนไทยแท้ๆมีความจริงใจกับน้องหลาตัวกันซื้อบัตรซื้อปีตัวกัน คุณประเทศเดียวกันกับน้องหลาแท้ๆคุณซังน้องหลาบ่เข้าใจคือกัน หาว่าน้องหลามาหลอกลวงคนคนไทยประมาณนี้นะคะ พวกคุณนะคะเอ๊ะบ่เข้าใจคือกันนะคะ คุณคุณคือบ่ฮักคนประเทศคุณพลอยบ่เข้าใจนะคะเพราะนิสาบ่เข้าใจ คุณคือบ่ฮักคนประเทศของคุณบ่เข้าใจ เออนะคะแปลกแปลกมากเลยนะคะแล้วคุณก็ว่าคนไทยโง่พวกเขาบ่โง่ค่ะนะคะพวกเขา F C นะคะเฮ็ดอีหยังฮู้นะคะฮู้ดีว่าเฮ็ดอีหยังนะคะบ่มีไผมาหลอกได้ดอกบ่มีไผมาหลอกคนไทยได้ดอก F C นะคะ เว้นแต่ว่า F C พวกเขานะคะที่เต็มใจตัวน้องหลา แล้วเป็นเพราะหยังถึงได้ตัวน้องหลาเป็นเพราะหยังถึงได้เต็มใจตัวน้องหลาก็ไปคิดเอาเองเด้อนะคะมีถ้ามีหัวคิดนะคะก็แต่ว่าจะมาด่าอยู่แบบนี้นะคะบ่ดีบ่ดีนะคะช่องไหนก็บ่จักแต่ว่าบ่ฮู้ดอกนะคะบ่สนใจดอกทั้งทั้ง Fc กับน้ำนะคะเป็น Fc น้ำนะคะมีช่องก็มีเป็น Fc น้ำนะคะโจมตีน้องหลาว่าน้องหลาบ่เข้าใจคือกัน เป็นเพราะอีหยังนะคะคอยบ่เข้าใจคือกันพวกเขา Fc กลุ่มกลุ่มพวกเขาเนี่ยน้อยๆเนี่ยที่อยู่นำกันตรงนี้เนี่ยนะคะกลุ่มน้อยๆบ่ได้กลุ่มใหญ่ มันคือเหนียวแน่นกันดีแท้มันคือตัวน้องหลาดีแท้ตอนนี้ซื้อบัตรซื้อปี้กันเห็นบ่คนนั้นกระจองคนนี้กระจองคนนี้กระจองบ่เคยว่าน้องหลาเลยแม้แต่คำเดียวมีแต่ว่าอยากให้แบบว่า ภารกิจของน้องหลาสำเร็จ แบบนั้นนะคะพวกเขาที่ดีใจกันยิ่งที่ภูมิใจหลายขนาดตอนนี้นะพวกเขายังภูมิใจกันแล้วว่าโอ้ยยอดบัตรมาฮอดปานนี้เนาะนะคะอ่านะคะค่ะบ่บ่บ่เข้าใจคือกันเด้อค่ะนะคะบ่เข้าใจคือกันนะคะที่ว่า อ่าพวกคุณนะก็กับคนบ้านเดียวกับน้องหลานี่นะแต่ว่าบ่ฮักน้องหลา บางคนก็นู่นด่าอยู่เมืองนอกผมบ่จักว่าด่าอีหยังนะคะไร้สาระมากเลยนะคะบ่มีความที่ว่าไปฟังแล้วนะคะฟังแล้วที่ด่าแต่ประมาณครึ่งนาทีเท่านั้นนะคะออกมาเลยนะคะมันบ่มีความหมายมันบ่มีความอีหยังบ่จักเว้าอีหยังบ่จักแยะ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 อยู่นะคะเราสองสามโตก็เม็ดคือเก่านะคะมีแต่เท่านั้นนะคะอ่านะคะคิดเอาเด้อนะคะคิดเอาเองกันแล้วกันนะคะคิดเอาเองกันแล้วกันนะ ว่า พวกคุณคิดกันจังใด ที่ว่าว่า Fc โง่ ว่า Fc น้องหลาโง่คนไทยโง่ Fc น้องหลาโง่พวกคุณคิดกันจังใดนะคะบ่เข้าใจนะคะหาว่าน้องหลามาหลอกคนไทยจังสั่นจังสี่ เออนะคะมาเราก็ว่า Fc น่ะมาหลอก Fc Fc น่ะนะคะน้องหลาหลอก Fc นะคะหลอกนะคะ Fc ก็เว้าอยู่แล้วนะคะฉันน่ะใหญ่แล้วเฒ่าแล้วบ่ได้ให้ใครมาแบบมาหลอกได้ง่ายๆดอกนะคะ เงินกับเงินฉันฉันเฮ็ดงานเฮ็ดของฉันฉันบ่เคยทำมาให้หลอกดอก แล้วเพิ่นก็ช่วยดีดีนะคะ Fc ต่างประเทศนะคะ Fc บ้านน้องหลานี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะคะเขาฮักน้องหลา ฮักน้องหลานะคะขนาดเฮ็ดงานนำก็ต้องฟังพวกเขาเวลาพวกเขาไล่ตดกันนะคะทักทาย Fc กันนะคะทุกคนเลยนะคะ เราคิดบอนะคะบางคนนะ Fc นะคะอเมริกาที่อยู่อเมริกาที่อยู่ต่างประเทศนะเขาช่วยน้องหลาเท่าใด เขายังบ่เคยเว้าเลยมีแต่เขาบอกว่าเขาช่วยแล้วเขาสบายใจบ่ใช่ว่าแบบที่คุณว่าคุณว่าน่ะนะโอ้ย Fc มันมาหลอก Fc จังสั่นจังสี่ Fc โง่ว่าซั่นนี่พาดไปว่าหาว่า Fc โง่ให้น้องหลาหลอกว่าซั่นนี่ มันบ่มีไผมาหลอกไผดอกนะคะมันบ่มีไผมาหลอกไผน้องหลาเขาบ่ได้บอกให้ตัวหลอกเพราะว่าน้องหลาเขาก็แบบเขาก็เว้าเว้าแบบตามภาษาของเขาเนาะเพราะว่าน้องหลาเขาบ่เคยว่าไผเขาบ่เคยด่าไผ เขาบ่เคยด่าไผตั้งแต่อยู่บ้านแพงมาแล้วตั้งแต่ออกมาแล้วน้องด่าเขาบ่ว่าไผ เขาบ่ด่าไผไอ้ที่ว่าเขาว่าไปอะที่ว่าแบบคุณน่ะด่าเขาโป้ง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 พอพอเขากลับไปว่าเอาเนี่ยที่เป็นที่ตาย แต่ว่าตอนนี้ก็เงียบไปแล้วล่ะนะคะอันนั้นเรื่องนี้เงียบได้เหลืออยู่ช่องเดียวนะคะตอนนี้ช่องผู้หญิงช่องที่อยู่ต่างประเทศน่ะนะคะอ่านะคะบางมือนะคะยังตื่นมายังบ่ทันได้ตื่นเลยโอ้โหอยู่ได้ที่นอนในเมืองทาโอ้โหด่าน้องหลาตายตายตายแล้วนะคะมือมือหนึ่งเฮ็ดหยังกินบ่เนี่ยอยากหูจังเลยมือมือนี่ทำมาหากินอีหยังบ่เนี่ยตื่นเช้าขึ้นมายังบ่ทันได้ตื่นเลยก็ด่าน้องหลาแล้วแล้วนี่เจ้าสิไปเฮ็ดงานได้บ่ไปเฮ็ดงานให้เขาได้บ่พอไปเฮ็ดงานแล้วสงสัยสิบนงึมงำงึมงำอีนี่กูจะต้องเอามันให้จมดินอีนี่กูต้องเอาให้มันตายว่าซั่นเด้อีไหลอีไหลอยู่นั่นแหละนะคะกูจะต้องเอาให้มันตายขนาดเฮ็ดงานนี่ยังจมนะคะเราเวลานอนเวลากินมันสิคิดจังไดคิดว่าจังซั่นเนาะคนคนนี้แปลกมากเลยอะนะคะแต่ว่าบ่มีคนสนใจเด้ค่ะนะคะพี่พ้อยเบิ่งแล้วนะคะว่าอ่าไอ้คนที่ว่าแต่ก่อนนี่ที่อยู่พวกเดียวกันหรือว่าอีหยังน่ะเขาก็บ่เข้าไปได้ล่ะบ่เห็นมีใครเข้าไปได้ล่ะเห็นมีอยู่สามสี่คนน่ะนะที่มันเม่นกันไปเม่นกันมาเม่นกันไปเม่นกันมาตรงขึ้นไปตรงขึ้นมานะคะช่องอื่นเขาก็บ่เอาด้วยล่ะสังเกตเบิ่งแล้วนะคะสังเกตเบิ่งหลายๆช่องเลยเขาบ่ไปยุ่งกับมันเลยเมื่อวานนี่ข่อยเข้าไปเบิ่งอยู่ในข่อยอยากรู้ว่าผู้ใดเข้าไปใครใครเข้าไปไปเด้อุ้ยบ่ไปเด้ค่ะนะคะช่องพวกเขาเขาก็จะเฮ็ดแต่คอนเทนต์ของพวกเขานะคะเขาก็เขาก็มีวงมีอหย่างของเขาเขาก็มีนักร้องของเขาเนาะเขาก็สร้างคอนเทนต์ของเขาทำให้นักร้องเขาดังนะคะเขาบ่เข้าไปยุ่งเลยค่ะก็ช่องคนเนี้ยนะคะช่องผู้หญิงคนเนี้ยเขาบ่เข้าไปยุ่งนะคะเราบางช่องเขาก็ทำคอนเทนต์ของเขาเนาะทำทำคอนเทนต์แบบตลกตลกนะนะคะด่ากระดาแบบตลกตลกด่ากระดาแบบว่าอีหยังนะเอิ้นด่าแบบไหนนะด่าแบบว่าแบบ ด่าแบบอย่างด่าแบบว่าแบบตลกขำขันนะคอยเข้าไปเบิ่งแล้วคอยก็บ่ซีเรียสนะคะเพราะว่าแบบว่าเขาเฮ็ดแบบตลกตลกเป็นของเขานะคะเขาบ่ยุ่งกับคนนี้เลยเดี๋ยวนี้นะคะอ่านะคะสองผู้หญิงของผู้ชายหลายๆช่องเนาะนะคะที่เป็น YouTube น่ะเขาบ่เข้ามายุ่งกับผู้หญิงคนนี้เลยเด้เขาว่าผู้หญิงคนนี้เขาบ้าแม้กระทั่งนอนอยู่ทำงานอยู่ก็ยังด่าน้องหลาโอ้ยงงแท้ๆนะขณะเฮ็ดงานอยู่จะกินข้าวกินปลาจิรับจินอนก็ยังด่าน้องหลาอยู่โอ้ยหงึดหลาย